ซื้อสว่านแถมไฟฉายชัดๆนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็มีเครื่องมือช่างอีกหนึ่งชิ้นนะครับมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือสว่านไร้สายของ DeWalt รุ่น DCD แปดศูนย์ห้า เอ็น นั่นเองนะครับเพื่อนๆของเพิ่งจะมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับนี่ก็เป็นของสะสมอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมได้มานะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็การใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูหน้ากล่องกันนะครับเพื่อนๆก็ DeWalt นะครับ ยี่สิบ โวลต์ Max นะครับลิเธียมไอออน เอ็กซ์ อาร์ Brushless นะครับก็คือมอเตอร์ brushless นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมหัวจับดอกสามารถจับได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสาม มิลนะครับผมความเร็วรอบนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับเพื่อนๆเราสามารถเลือกได้ สอง ระดับนะครับระดับเบอร์หนึ่งนะครับหกร้อยห้าสิบ รอบนะครับต่อนาทีส่วนเบอร์สองนะครับศูนย์ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับส่วนระบบกระแทกนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ครั้งนะครับต่อนาทีแล้วก็สำหรับเบอร์สองนะครับ สามหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาที สามารถเจาะแล้วก็เจาะกระแทกนะครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งอันนะครับที่น่าสนใจเลยครับตัวนี้ก็คือมีไฟฉายนะครับที่สามารถปรับนะครับระดับองศาได้นะครับระดับนะครับแล้วก็สามโหมดนะครับเพื่อนๆและความสว่างของตัวไฟนะครับก็เจ็ดสิบลูเมนนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นตัวที่สามารถติดดอกไขควงนะครับหรือว่าติดดอกสว่านได้นะครับผมเป็นแม่เหล็กนะครับน้ำหนักก็ หนึ่งจุดสามสี่ กิโลรายละเอียดข้างกล่องประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมโอเคนะครับตัวนี้รับประกัน สาม ปีเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็ลงทะเบียนประกันแบบออนไลน์ได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเขียนชื่อที่อยู่ส่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมสมัยทุกวันนี้ก็สะดวกสบายขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตื่นเต้นแล้วนะครับแกะกล่องนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาก็จะเจอกับพระเอกของเรานี่อู้ ก็ สวยแบบที่คิดไว้เลยนะครับผมมีอะไรนะครับในชุดนี้ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมกับใบรับประกันตรงนี้เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราสแกน ตรง คิว อาร์ Code ไปแล้วนะครับมีอะไรให้อีกนะครับอยู่ในนี้ โอเคนี่นี่ ก็มีนี่นะครับตัวแม่เหล็กที่ว่า สำหรับติดดอกไขควงนะครับแล้วก็ตัวคลิปสำหรับ เหน็บเข็มขัดนะครับแถมมา นี่นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆที่บอกว่าไฟนะครับสามารถปรับองศาได้นะครับนี่นี่นะครับสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกสามโหมดนะครับหัวจับดอกนะครับจะเป็นแบบโลหะนะครับซึ่งผมชอบแบบโลหะมากกว่าแบบพลาสติกนะครับเพื่อนๆมันดูแข็งแรงบึกบึนดีพิมพ์ลายนะครับเวลาจับใช้งานจะได้แบบไม่ลื่นนะครับตรงนี้ก็ปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับเพื่อนๆมอเตอร์ brushless นะครับ DeWalt เอ็กซ์ อาร์ Series นะครับวัสดุก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวสว่านไม่ยาวนะครับดีไซน์ออกมาแบบสั้นๆกระทัดรัดนะครับก็มาดูในส่วนของความเร็วรอบนะครับเพื่อนๆสามารถปรับได้สองระดับนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับตรงนี้และในส่วนของการใช้งานตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ สามารถใช้งานกับการขันน็อตขันสกรูนะครับแล้วก็เจาะนะครับเหล็กเจาะไม้แล้วก็จะมีระบบกระแทกนะครับสำหรับเจาะปูนนะครับเพื่อนๆก็หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสมมุติว่าเราจะขันสกรูนะครับเราก็ต้องปรับไปก่อนนะครับปรับไปแล้วแต่เราจะเลือกระดับเลยนะครับให้เหมาะสมกับการขันน็อตขันสกรูของเรานะครับต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานการเจาะไม้หรือว่าเจาะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เพื่อนๆสามารถจะนำไปใช้ได้นะครับ อีก หนึ่งแกลกตัวนี้ก็จะเป็นการเจาะกระแทกนะครับหรือว่าเราไว้ใช้เจาะปูนนั่นเองนะครับเพื่อนๆดีไซน์สวยงามนะครับเหลืองดำตัวนี้กริปตัวนี้ก็เป็นยางนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเอาไว้สำหรับเหน็บดอกนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตนะครับที่แยกมานะครับเพื่อนๆแบตแยกนะครับยี่สิบโวลต์นะครับสี่แอมป์ตัวนี้นะครับจะเอามาใช้กับตัวสว่านไร้สายตัวนี้ โอเคนะครับโอ้ก็ต้องใช้พลังงานเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับแบตก้อนใหญ่นะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเริ่มจากการยิงสกรูก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากการยิงสกรูที่เป็นแบบหัวสว่านนะครับสำหรับเจาะเหล็กก่อนนะครับเพื่อนๆโดยเหล็กที่ผมจะนำมาทดสอบในการเจาะครั้งนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองกับสกรูหัวสว่านกันนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรผมจะใช้ตัวไขควงของ DeWalt นะครับที่เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับเพื่อนๆเรามาเริ่มจากตัวหนึ่งนิ้วกันก่อนนะครับปรับไปที่ ระดับหนึ่งเลยนะครับ มาดูกันครับ อันนี้ความเร็วรอบอยู่เบอร์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเจาะเข้าแต่ว่าแรงบิดไม่ไหวนะครับคลัตช์ทำงานก่อนนะครับเพื่อนๆก็ปรับไปสักเบอร์สาม ลองดูเบอร์สามนะครับ สบายเลยนะครับเบอร์สามเดี๋ยวมาลองดูตัวสามนิ้วนะครับเพื่อนลองเปลี่ยนความเร็วเป็นระดับสองดูนะครับเพื่อนๆ ไวเลยนะครับเบอร์สองความเร็วรอบก็จะเร็วขึ้นนะครับแบบว่าเจาะได้สบายนะครับสำหรับเหล็กมิลห้านะครับแล้วก็สกรูหัวสว่านครับเพื่อนๆต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสกรูธรรมดานะครับปลายแหลมธรรมดา หนึ่งนิ้วแล้วก็สามนิ้วนะครับกับไม้เนื้อแข็งนะครับเพื่อนๆลองระดับสามก่อนนะครับมาดูกันครับ โอ้สบายนะครับแต่หัวยังไม่จมนะครับคลัตช์ทำงานนะครับลองปรับไปที่เบอร์ห้าดูนะครับว่าหัวจะจมไหมนะครับ นะครับไม่จมนะครับเบอร์เก้าเลยแล้วกัน โอเคนะครับเบอร์เก้าจมพอดีเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม้เนื้อแข็งหน่อยนะครับก็ต่อไปนะครับมาดูสามนิ้วนะครับผมน่าจะพอดีนะครับ เบอร์เก้านะครับ กับสกรูเกียร์ปล่อยสามนิ้ว ลองดูครับ ระดับเก้าสำหรับการขันสกรูเข้ากับไม้เนื้อแข็งโอเคนะครับครับเพื่อนๆต่อไปผมจะทดลองกับสกรูหัวเบอร์แปดแบบนี้นะครับเพื่อนๆกับลูกบล็อกเบอร์แปดที่ใช้สำหรับยิงหลังคานะครับเพื่อนๆกลตัวนี้จะเป็นตัวผอมหน่อยนะครับส่วนตัวนี้จะอ้วนขึ้นมานิดนึงนะครับยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับอันนี้เอาไว้ยิงหลังคากระเบื้องนะครับเข้ากับไม้โครงไม้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะยิงกับไม้นะครับ สบาย ตัวนี้ นะครับตัวยาว สี่นิ้ว เบอร์เก้า จมสบายเลยนะครับ แบบว่ารอบจัดมากนะครับตัวนี้ระดับสองนะครับแล้วก็คัสตัวนี้นะครับผมตั้งไปที่เก้านะครับผมขันลงได้สบายอันนี้มีน็อตเก่าที่ผมเคยขันไว้เดี๋ยวผมจะลองดูอันนี้ผมขันไว้ตอนผมขึ้นหลังคานะครับเอาไว้เกาะโครงนะครับมาลองดูนะครับเพื่อนๆ นะครับ จมเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นไขควงครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดลองโหมดเจาะนะครับกับไม้เนื้อแข็งกันนะครับเพื่อนๆดอกสว่านสองหุนนะครับความเร็วที่ระดับสองนะครับมาดูกันครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเพื่อนๆ โอ้ลงสบายเลยนะครับ เข้าปื๊ดเข้าปื๊ดเลยนะครับ ผมจะลองความเร็วระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นระดับหนึ่งก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ก็เข้าดีนะครับนะครับต่อไปผมจะทดลองเจาะเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับมิลห้านะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็กล่องเหมือนกันนะครับเป็นเหล็กเก่านะครับตัวนี้จะสองมิลนะครับจะหนาหน่อย เดี๋ยวมาลองตัวมิลห้านะครับกับความเร็วระดับสองนะครับเพื่อนๆในโหมดเจาะเหมือนกันนะครับ สบายสบายนะครับเพื่อนๆเรามาดูตัวหนา สบายเหมือนกันนะครับ ทะลุไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเจาะนะครับตัวฐานเสาของผมนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นปูนหนาเลยนะครับเพื่อนๆก็มาดูจากดอกเล็กกันก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับเสร็จแล้วก็จะปรับไปที่โหมดการเจาะกระแทกนะครับ ตรงนี้ เรามาลองดูกันครับเบอร์สองไปเลยนะครับเพื่อนๆ เข้าแบบสบายๆเลยนะครับสำหรับโหมดเจาะปูนนะครับปรับไปที่ระดับสองนะครับดอกใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูดอกนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจาะรูใหม่นะครับ อันนี้เป็นแท่น เสาบ้านผมนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ ทดลองดอกอีกดอกหนึ่งนะครับเปิดไว้สำหรับเจาะกระเบื้องนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมจะติดตั้งกระจกในห้องน้ำครับเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนที่ผมทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้จะไม่ติดนะครับอะไรนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดโหมดนะครับเขาจะมีสามโหมดนะครับผมปิดแล้วก็เปิดแล้วก็สว่างสุดนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราใช้งานในที่สว่างนะครับเราก็ไม่ต้องเปิดนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองแบตนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาใช้งานในที่มืดนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราก็เลื่อนมานะครับเราเลื่อนมาเสร็จนะครับก็ยังไม่ติดนะครับเราก็กด ทีนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ และความพิเศษของตัวไฟของ DeWalt แปดศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือการปรับระดับ นะครับองศาของไฟได้นะครับสามระดับหนึ่ง สอง สามเพื่ออะไรนะครับเพื่อ สมมุติว่าเราใช้ดอกสว่านยาวๆใช่ไหมครับเพื่อนๆยิ่งยาวนะครับองศาไฟนะครับ ปลายของดอกสว่านนะครับก็อยู่ห่างนะครับเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้ไฟฉายไปยังจุดที่เราจะทำงานนะครับที่จะเจาะนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้นะครับและเรายังสามารถเปิดในโหมดที่สามนะครับก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆดันไปอีกหนึ่งทีนะครับ โอ้สว่างเหมือนไฟฉายเลยนะครับเพื่อนๆซื้อสว่านแถมไฟฉายนะครับผมนี่นะครับในโหมดที่สามนี่นะครับเขาจะสามารถสว่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ดับนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆเอาไว้ทำอะไรนะครับโหมดนี้สมมุติว่าเวลาเราทำงานในที่มืดใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วเราจะต้องมีการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับเราก็สามารถเปิดตรงนี้ค้างไว้แทนไฟฉายนะครับสมมุติว่าเราไม่มีไฟฉายใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็สามารถเปิดเจ้าไฟตัวนี้นะครับแล้วก็ฉายแล้วเราก็ทำงานได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบไฟ แอล อี ดี หรือว่าไฟฉายนะครับที่มากับเจ้าสว่านแปดศูนย์ห้าให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเขาจะสว่างขนาดไหนนะครับไปดูกันครับครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือใต้ถุนบ้านของผมนะครับซึ่งมืดสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเจ้าตัวไฟ แอล อี ดี หรือว่าไฟฉายนะครับที่มากับตัวสว่านแปดศูนย์ห้าให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือไฟโหมดที่สามนะครับก็คือสว่างติดนะครับ ค้างยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆนี่ซื้อสว่านแถมไฟฉายชัดๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับสามารถส่องทางได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือไฟจากสว่าน นะครับ โอ้โหสุดยอด ใครจะไปเชื่อครับว่านี่คือไฟจากสว่านนะครับนี่นะครับต้นมะขามป้อมนะครับข้างคอกวัว ตอนนี้มาดูไฟให้วัวนะครับก็ถือสว่านมานะครับแทนไฟฉายนะครับผมครับเพื่อนๆก็มาสรุปนะครับหลังจากได้ทดลองใช้นะครับก็คือตัวเล็กกระทัดรัดนะครับฟังก์ชันครบเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเจาะหรือว่าไขเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็กนะครับผมถือว่าเป็นสว่านที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าครอบครองแล้วก็เก็บสะสมนะครับไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับเพื่อนๆและที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือซื้อสว่านแถมไฟฉายนะครับตัวนี้ไฟฉายที่สุดยอดจริงๆนะครับส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับเดินรอบบ้านได้เลยนะครับหรือว่าจะไปแคมปิ้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเผื่อบางทีไปแคมปิ้งแล้วมีสว่านติดรถไปนะครับใช้ไฟตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับราคาค่าตัวนะครับตัวเปล่าๆนะครับเพื่อนๆไม่รวมแบตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับเป็นร้าน Official นะครับเพื่อนๆของแท้แน่นอนหายห่วงครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นผมจะมา ดี ไอ วาย หรือมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ